ทางราชการก็ออกแคมเปญ เรื่องเกี่ยวกับบ้านล้านหลัง แต่จริงๆเป็นแค่ชื่อนะครับมันไม่ได้มีเป็นล้านหลังนะครับ มีเฟสแรกไปแล้วอันนี้เป็นเฟสที่2นะบอกว่ามีเงินอยู่ 20,000 ล้าน นะปรากฏว่ามีคนมาขอกู้ไป 35,000 ราย รวมแล้วประมาณ 40,000 กว่าล้าน ตกหลังหนึ่งก็ประมาณสัก1.2 ล้าน เห็นบอกจะไปขอเงินมาเพิ่ม นะอันนี้โครงการนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะดราม่าหลอกลวงสักเล็กน้อยหรือจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับเรามาคุยกันดูหน่อย นะโครงการบ้านล้านหลังนี่เฟส2เฟสแรกก็คงไม่ได้เท่าไหร่นะครับเฟส2เนี่ย บอกว่าเนี่ยออกเงินมา 20,000 ล้านมาให้กู้ดอกเบี้ยถูก นะครับ 1.99% ปรากฏว่า 20,000 ล้านเนี่ยอย่างมากก็ซื้อได้แค่ 20,000 หลังถ้าหลังละล้านโดยเฉลี่ยเนี่ยครับถ้าหลังละ1.2 ล้านนี่ได้แค่หมื่นกว่าหลังนั่นเอง แล้วจะไปเป็น2 ล้านหลังได้ไงเป็นบ้านล้านหลังได้ไงอันนี้ตั้งชื่อส่งเดช นะครับอันนี้เป็นแค่การหาเสียงโฆษณาชวนเชื่อเฉยๆ นะความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น ผมไปสำรวจโครงการบ้านจัดสรรคอนโดทั้งหลายเนี่ยครับทั่วประเทศ มีบ้านราคาไม่เกิน1.2 ล้าน ในมือของผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินเหมือนกันนะครับ1,200,000 บาทถูกมากนะครับแต่ว่ามีอยู่ทั้งหมดแค่ 24,000 หน่วยเท่านั้นเองทั่วประเทศน้อยมาก นะครับ 24,000 หน่วยไม่มากเท่าไหร่ นะท่านในมือของผู้ ชาวบ้านซื้อขายกันเองก็ตามเนี่ยครับก็คงมีอีกไม่เท่าไหร่ละครับ ปรากฏไม่มีคนมาขอกู้ ประมาณ 35,000 ราย นะ 35,000 ราย <laughs> นะ ก็ประมาณสัก 42,000 ล้านคือหลังหนึ่งก็จะเอาแค่อาจจะเต็มแม็กเลยครับ1.2 ล้าน อันนี้ก็ลงชื่อไว้อย่างนั้นเนี่ยครับผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมมากู้กันเยอะขนาดนี้ ทั้งที่ถ้าจะซื้อบ้านอยู่อาศัยจริงๆเนี่ยครับไอ้บ้านที่ราคา ไม่เกิน1.2 ล้านเนี่ยยังมีเหลืออยู่ตั้ง 24,000 หน่วยไม่เยอะหรอกครับไม่เยอะแต่ว่าก็พอสมควรนะ ถ้าเกิดว่าคนอยากจะซื้อบ้านจริงๆเนี่ยครับบ้านพวกนี้คงไม่พอขายแล้วครับแต่ภาวะขณะนี้นี่ไม่มีใครเสียซื้อบ้าน ไอ้คนที่มาขอกู้เนี่ยอาจจะเอาเงินไปผ่องถ่ายไป นอกระบบไปใช้หนี้นอกระบบหรืออะไรยังไงเนี่ยครับแล้วต่อไปจะ ทำให้แบงก์มีปัญหาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นะคนเหล่านี้นี่ มากู้ในลักษณะนี้นี่มันจะเทาๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ นะเป็นที่น่าคิดเหมือนกันแต่ว่าเพื่อผลงานเราก็บอกส่งเดชไปเนี่ยครับว่าเนี่ยบ้านล้านหลัง แต่ความจริงหาได้มีอะไรเป็นล้านหลังไม่ นะครับ และบ้านล้านหลังเนี่ยนะครับสมมติถ้าเกิดว่า ดอกเบี้ย 1.99% หรือ 2% เนี่ยนะครับถ้ากู้1.2 ล้าน นะถ้ากู้1.2 ล้านเนี่ย ถ้าดอกเบี้ย 1.99% จริงเนี่ยครับหรือ 2% เนี่ย 2% ของล้านสองเนี่ย ก็คือ 24,000 ต่อปีนั่นเอง แต่ว่ามีสิ่งที่หมกเม็ดอยู่ก็คือว่าเขาบอกว่าต้อง ผ่อนจ่ายนะครับ เดือนละ 5,000 หรือปีละ 60,000 คือเขาให้จ่ายมากกว่าดอกเบี้ย เพื่อว่าจะได้ตัดต้นตัดดอกกันไปเนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วถ้าดอกเบี้ยถูกๆจริงๆเนี่ยมันคงจะต้องผ่อนกันน้อยๆแต่นี่ผ่อน 6,000 นะครับถ้าซื้อ ล้านสองเนี่ยต้องจ่าย เดือนละ 5,000 ปีละ 60,000 นะครับมันก็ไม่ได้เป็นเงินน้อยๆสักที่ไหนเนี่ยนะครับ ดังนั้นก็ไม่ได้เป็นการช่วยอะไรมากมาย นะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ว่าเป็นการหมกเม็ดไว้อย่างหนึ่งบอกว่าเนี่ย 1.99 แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือหลังจากผ่านไป4 ปีนะครับก็จะเป็นดอกเบี้ย ลูกค้ารายย่อยชั้นดีเนี่ยครับ MRR นะครับ ลบ 2% เช่นถ้า MRR แบงก์กำหนดไว้ที่ 7% ก็เหลือ 5 อย่างนี้เป็นต้น แล้วว่าผ่าน 7 ปีแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาไม่รวมข้าราชการเลยวันนี้นะครับก็ MRR นะลบ 0.75% ไม่ถึง 1% นะครับก็อาจจะได้ลดนิดหน่อย ทีนี้ MRR นี่ก็แล้วแต่แบงก์จะตั้งเนี่ยการจะตั้งเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่ว่าไม่เกินที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนด ดังนั้นคงจะตั้งไว้เยอะนะครับแล้วก็มาหักลดอีกหน่อยนิดนึงเนี่ยนะครับมันก็คงจะ ไม่เท่าไหร่ ตกลงแล้วเนี่ยนะครับการที่กู้เงินตามโปรแกรมนี้ถ้าเกิดกู้ถึง40 ปีเนี่ยครับผ่อนจ่ายเนี่ยเท่ากับว่า เราจ่ายไปทั้งหมด3 ล้านบาทเศษๆนะครับแต่เงินต้นมันแค่1.2 ล้าน ที่เหลืออีก1.8 ล้านนี่ก็คือดอกเบี้ยเพราะเราผ่อนจ่ายนานเหลือเกินตั้ง40 ปี นะดังนั้นฝากไว้นิดนึงนะครับใครจะไปกู้เงินซื้อบ้านอะไรต่างอย่าไปผ่อนนานๆนะครับผ่อน20 ปีกับผ่อน40 ปีเนี่ยนะครับนะเงินผ่อนจะลดลงมาเนี่ยประมาณ1 ใน 4 แต่ระยะเวลาห่างกันตั้ง1 เท่าตัวไม่คุ้มนะครับการไปผ่อนยาวๆนานๆเนี่ยไม่ควรทำอย่างนั้น นะเพราะว่ามันจะทำให้เรา ขาดทุนได้สูญเสียโอกาสในการลงทุนอย่างอื่นได้เพราะเรามัวแต่ต้องผ่อนไอ้นี่ติด หรือว่า ติด ภาระในการผ่อนอันนี้อยู่ นะดังนั้นอย่าไปผ่อนยาวๆนานๆนะครับถ้าผ่อนนานๆนี่ไม่ไหวนะนี่คือปัญหาของบ้านล้านหลัง นะเป็นแค่ราคาคุยนะครับจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรถึงล้านหลังนะครับถึงแม้กู้ไปซื้อบ้านกันเองก็ตามเนี่ยครับนะปีหนึ่งเนี่ยครับมีที่อยู่อาศัยผลิตขึ้นมาเนี่ยประมาณในกทมและปริมณฑลเนี่ยครับประมาณสัก 120,000 หน่วยนะฮะ 120,000 หน่วยรวมทั่วประเทศก็อาจจะสัก 200,000 <laughs> ไอ้เรื่องเป็นล้านหลังนี่คงเป็นไปไม่ได้นะครับปีหนึ่งนี่ซื้อขายกันแค่ประมาณสัก 200,000 หน่วยก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ฝากเอาไว้นะเราจะไปกู้เงินซื้อบ้านอะไรยังไงเนี่ยต้องชั่งใจให้ดีๆนะครับความชัดเจนต่างๆนั้นยังอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะก็อย่างน้อยก็มีออกข่าวว่านี่มีคนมากู้กันเยอะแยะนะเป็นผลงานก็เท่านั้นเองนะครับ นี่คือเรื่องของบ้านหลังหลังล้านหลังที่เราควรจะทราบ